เบลฟังผมก่อนเบลคือว่าผม
โอ๊ยคัด ซอน
ผมขอโทษครับพี่
มึงพูดขอโทษมันทั้งวันแล้วนะ มึงจะเอาอะไรกับกูวะ
ผกก.คะ อย่าพูดคำหยาบได้ไหมคะ เนสซี่ไม่ชอบ
แนนซี่ก็เห็นไม่ใช่เหรอ นี่เราถ่ายมา6 ชั่วโมงแล้วนะแนนซี่ยังไม่ได้สักเทคเลยนะสักเทคนะแนนซี่
เหนื่อยเหรอคะเนสซี่ก็เหนื่อยเป็นเหมือนกัน นี่แล้วทำไมไม่ทำซีนให้มันง่ายๆแบบว่ากอดกันตั้งแต่แรกมันก็จบไปแล้วแล้วจะเอาจักรยานมาเข้าฉากทำไมขี่ไปขี่มาเวียนหัวปวดหัวไปหมดแล้วเนี่ย จะทำให้มันยากทำไม เอาง่ายๆนะคะ เปลี่ยนบท
เปลี่ยนบท ผมมันพุ่มกับแนนซี่ นี่มันบทของผมนี่มันหนังของผม
แต่มันเป็นเงินของพ่อนะซี่ ซึ่ง มันก็เหมือนเงินของแนสซี่ ได้ยินไหมคะ ขึ้นเสียงทำไม
ครับ เฮ้ย Reset ครับ reset
โอ้ยขึ้นเสียงเจ็บคอไปหมดแล้ว ร้อนก็ร้อนทำไมไม่ถ่ายห้างวะ
Action
คุณตั้งใจจะเอาสิ่งนี้มาให้ฉันใช่ไหม
ผมทิ้งไปแล้วอะ คุณจะเก็บจากขยะโสโครกนั้นมาทำไมอะ
คุณทำแบบนี้ทำไมอะเอส คุณเป็นคนบอกเลิกฉันเองแท้ๆ คุณรู้ไหม ว่าทำแบบนี้มัน เจ็บ
ผม
มันเป็นอะไรวะ
ผมขอโทษ ผมเพิ่งรู้ชีวิตผมต้องการคุณแค่ไหนอะ ผม
ครับ
ที่ใต้แสงตะวัน วันหนึ่งคงส่องมาโดนที่ฉัน